ต้องยอมรับนะครับว่าหลังจากตลาดซื้อขายนักฟุตบอลประจำหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ปิดทำการลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หนึ่งในรูปแบบคำชื่นชมซึ่งถูกส่งไปยังแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมากที่สุด ก็คือประสิทธิภาพกระบวนการเดินงานของพวกเขา ภายใต้การบริหารของ Ineos Group ซึ่งมอบหมายงานให้กับบุคลากรที่พวกเขาเลือกมากับมือ นั่นคือโอมาร์ เบลดาในฐานะ ซี อี โอ แดน แอชเวิร์ธในบทบาทผู้อำนวยการกีฬา เจสัน วิลค็อกในตำแหน่งผู้อำนวยการเทคนิค คริสโตเฟอร์ วิเวล กับบทบาทรักษาการชั่วคราว หัวหน้าฝ่ายสรรหาบุคลากรผนึกรวมเข้ากับเซอร์เดฟเบลฟอร์ดที่ดูแลภาพรวม โดยมีหัวใหญ่คือเซอร์จิมแรดคลิฟให้อารมณ์เป็นเหมือนกับทีมอเวนเจอร์ที่สร้างความประทับใจ และกลายมาเป็นความสุขของแฟนบอลปีศาจแดงได้ทันที ที่ลงมาจัดการกับตลาดใหญ่ครั้งแรกในยุคสมัยของพวกเขา ซึ่งหลังปิดตลาดซื้อขายนักฟุตบอลประจำหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ไปแล้ว เดลิติกซึ่งเป็นสื่อใหญ่ก็ได้ทำสกู๊ปบทความเจาะลึกเบื้องหลังการทำงานของทีมงานที่เกี่ยวข้องกับทางปีศาจแดงในตลาดรอบนี้เอาไว้ครับ โดยเนื้อหาหลายอย่างต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับ เขียนโดยมาร์คคลิชชี่และลอรี่วิทเวล เริ่มต้นด้วยการระบุว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรที่แฟนบอลยังคงได้เห็นความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจนถึงช่วงท้ายๆของ deadline ตลาดซื้อขาย ซึ่งในอีกทางหนึ่งนั้นมันก็ไม่ใช่ทุกเคสที่เจรจากัน ปีศาจแดงจะเป็นฝ่ายที่ครองสถานะการเจรจาเหนือกว่าแต่อย่างใด และก่อนจะไปว่ากันถึงเนื้อหาต่อไปนี้ต้องขอขอบพระคุณทางซูซูกิมาณที่นี้ด้วยครับ ออกรถสวิฟวันนี้รับทันที Suzuki Worry Free โปรแกรมดีโดนใจมอบความมั่นใจให้กับคุณฟรี Suzuki Maintenance Service เราดูแลค่าบำรุงรักษาและค่าแรงให้ถึง เจ็ด ปี ฟรี Suzuki Warranty รับประกันคุณภาพรถยนต์ เจ็ด ปี และฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลอด เจ็ด ปี พร้อมข้อเสนอผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สัมผัสประสบการณ์ ขับสนุก มั่นใจ ได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ การย้ายทีมของมานูเอล อูกาเต้ที่ต้นทางมาจากเปแอสเชโดยค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร มีกระบวนการกว่าจะประกาศอย่างเป็นทางการได้ที่ล่าช้ามากๆ ซึ่งดีลนี้คือดีลสุดท้ายที่ประกอบภาพเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่วางเป็นกรอบการทำงานในตลาดขาเข้ารอบนี้เอาไว้จนเสร็จสมบูรณ์ แต่มันก็หมายความว่าจนถึงวันสุดท้ายพวกเขาต้องมาง่วนกับการเคลียร์อนาคตของเจดอนซานโช ซึ่งความยากมันอยู่ตรงที่กรอบเวลาที่งวดจะปิดตลาดส่งให้คู่ค้าอาจเจรจากับพวกเขาในราคาตามอำเภอใจเท่าไหร่ก็ได้ ซึ่งนั่นเองที่เป็นเส้นมาตรฐานสำคัญที่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแม้จะอยากปล่อยตัวเจดอนซานโชมาโดยตลอดนับตั้งแต่ตลาดหน้าร้อนเปิดทำการ แต่ก็ยังต้องดำเนินการทุกอย่างให้สอดคล้องกับเส้นมาตรฐานที่พวกเขาตั้งใจขีดขึ้นมาใหม่นี้ไปด้วยพร้อมกัน หรือให้พูดอย่างง่ายที่สุดก็คือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดต้องการรักษาจุดยืนเรื่องการขายขาด หรือปล่อยยืมพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาด ซึ่งจะถือว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมถูกต้องตรงกับจุดยืนของพวกเขามากที่สุดเอาไว้ ก่อนหน้านั้นยูเวนตุสคือสโมสรที่มีการวิเคราะห์ว่าเดินงานเจรจาได้ง่าย อีกทั้งทางยูเวนตุสเองก็มีความตรงไปตรงมามากกว่า ทว่าสุดท้ายแล้วทั้งสองสโมสรตกลงเงื่อนไขกันไม่ได้ อีกทั้งตามรายงานก็ชี้ว่าเจดอนซานโชดูจะปักใจอยากลงลอนดอนไปร่วมทัพเชลซีมากกว่าอีกด้วย เดเลติกอ้างอิงถึงอดีตแมวมองในสังกัดแมนเชสเตอร์ซิตี้ช่วงไทม์ไลน์เมื่อครั้งที่ซานโชย้ายจากวัตฟอร์ดไปอยู่ใต้ชายคาเรือใบสีฟ้าเมื่อปี สองพัน สิบห้า นั่นคือโจชิล ซึ่งสถานะปัจจุบันเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาผู้เล่นของเชลซี และเป็นบุคลากรที่ในอีกทางหนึ่งนั้นมีสายสัมพันธ์ที่ดีมากๆกับเอเย่นของเจดอนซานโช นั่นคือเอเมกาโอบาชีส่งให้เกิดการเจรจาจริงจังช่วงต้นสัปดาห์ท้ายของตลาดซื้อขาย โดยเริ่มมีการสอบถามความเป็นไปได้เกี่ยวกับลาฮิมสเตอร์ลิงที่เป็นการยื่นข้อเสนอมาเองของเชลซีและทางปีศาจแดงรู้สึกสนใจ เพียงแต่พวกเขาติดตรงประเด็นค่าเหนื่อย ซึ่งลาฮิมสเตอร์ลิงนั้นก็รับอยู่ใน rate ที่สูงมากๆ ฉะนั้นถ้าต้องแลกตัวผู้เล่นตำแหน่งเดียวกัน คนหนึ่งที่ค่าเหนื่อยสูงออกไป แล้วรับอีกคนที่ค่าเหนื่อยสูงมากๆเข้ามา มันก็ดูจะไม่ make sense เท่าไหร่นัก และมันถือว่าขัดกับหลักนโยบายของ Ineos Group อย่างมาก ที่อยากให้ทุกหมากการเดินในตลาดมีความสมเหตุสมผล ทั้งในแง่เหตุผลทางกีฬาและเหตุผลทางการเงิน ซึ่งดีลเจดอนซานโชนั้นทางปีศาจแดง มีตัวนำในการเจรจาความก็คือแดนแอชเวิร์ธหลังจากนั้นมีความก้าวหน้าในการเจรจาเกิดขึ้นจากการที่เชลซี ยื่นข้อเสนอเดี่ยวขอยืมตัวเจดอนซานโชพร้อมแนบเงื่อนไขบังคับซื้อที่เป็นความต้องการของทางปีศาจแดงมาให้ โดยราคาซื้อขาดถูกกำหนดไว้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์อิงตามระดับของผลงานที่ตัวนักเตะทำให้สโมสร โดยกรณีนี้มีการตกลงข้อสรุปทั้งหมดได้ก่อน deadline แค่ไม่นานนัก และส่งให้นี่เป็นดีลสุดท้ายที่เกิดขึ้นในตลาดรอบนี้ของปีศาจแดง เนื้อหาส่วนอื่นของ The Athletic ยังได้พูดถึงอีกหลากหลายประเด็นนะครับ และมีการอ้างแหล่งข่าวที่สงวนชื่อ แต่รู้เรื่องราวในกระบวนการทำงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเคสมานูเอล อูกาเต้ที่ถูกระบุว่าเป็นเป้าหมายหลักตั้งแต่เริ่มต้นตลาดนั้น ฝ่ายบริหารของปีศาจแดงไปจนถึงส่วนคนปฏิบัติงานอย่างเจสันวิลค็อกนั้นถูกระบุว่าเป็นบุคลากรภายในสโมสรที่ให้ความชื่นชมในความสามารถของมิดฟิลด์ทีมชาติอุรุกวัยรายนี้ แต่การลงมติว่าจะเดินดีลนี้เต็มกำลังหรือไม่นั้นเสียงแตกในขั้นต้น เนื่องจากว่าทางเอริกเทนฮากใช้สิทธิ์วีโต้ยับยั้งเพราะยังไม่แน่ใจในตัวของอูกาเต้ อีกทั้งการที่ทีมจะเดินดีลอูกาเต้มันมีความหมายว่าทีมต้องปล่อยมิดฟิลด์ออกไป ซึ่งแนวโน้มมันจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่เลยทำให้เอริกเทนฮากชั่งใจ อีกทั้งตัวเขาเองก็ยังอยากได้โซเฟียนอัมราบัตมากกว่า และมองว่าทีมสามารถเดินดีลซื้อขาดได้ง่ายกว่าทว่าการเจรจาจริงๆนั้นหาความก้าวหน้าไม่ได้เลย กระทั่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆเอริกเทนฮากเริ่มถูกโน้มน้าวให้ทำการบ้าน ศึกษาแนวทางของมานูเอล อูกาเต้ มีการรับชมคลิปการเล่นอย่างละเอียด มีการประชุมกับทีมสรรหา เพื่อบูรณาการแนวทางของอูกาเต้ว่าจะสอดคล้องกับการทำทีมอย่างไร โดยเฉพาะความสามารถด้านการแย่งบอลและการเคลื่อนที่ยามที่ไม่มีลูกบอลในการครอบครอง คือสองปัจจัยของอูกาเต้ที่เอริกเทนฮากชื่นชอบอย่างมาก จนที่สุดก็เคาะการตัดสินใจใหม่ได้ว่าจะหันมาเดินดีลนี้ แต่ก็เจอความยากจากการที่เปเชยืนยันความต้องการค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรทำให้เมื่อถึงจุดหนึ่งปีศาจแดงตัดสินใจถอนตัวและไปมองสำรวจความเป็นไปได้กับตัวเลือกอื่นๆ แต่เมื่อเข้าช่วงท้ายๆของตลาดเปเชกับยูไนเต็ดที่กลับไปพูดคุยกันใหม่ โดยมีตัวกลางที่ทั้งสองฝ่ายให้ความเคารพนั่นคือฮอเก้เมนเดสซึ่งมีบทบาทสำคัญอย่างมากมาตั้งแต่ดิวเลนี่โยโรจนส่งให้ยูไนเต็ดสามารถอดทนรอและในที่สุดก็จบดีลอูกาเต้ได้ในจุดยืนที่พวกเขาต้องการ และบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับทั้งเอเย่นและนักเตะด้วย ในรายงานของเดลติกระบุว่าตลาดรอบนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับการช่วยเหลือจากคนกลางหรือก็คือเอเย่นนักเตะอย่างมากซึ่งนั่นหมายถึงเงินจำนวนไม่น้อยมอบให้ฮอร์เก้เมนเดสและเคียร์ทูลับเชียนที่เป็นนายหน้าของเจ้าชัวเซิร์กเซ่แต่ทางนี้ยูไนเต็ดก็รู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เสียไปในหมวดต้นทุนเหล่านี้หลังปิดดีลมานูเอล อูกาเต้ทำให้ยอดใช้จ่ายของทีมในตลาดรอบนี้อยู่ที่สองร้อยห้าล้านปอนด์ส่วนยอดรายรับจากการระบายผู้เล่นออกไปนั้นอาจสูงได้ถึงหนึ่งร้อยสิบสองล้านปอนด์ในแง่ที่ว่าเงื่อนไขต่างๆสำเร็จครบหมดและละเอียดเชิงลึกยังชี้ว่าจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ปล่อยสกอตแม็กโทมิเนออกจากทีมเพื่อให้มานูเอล อูกาเต้เข้ามาก็ได้พวกเขาสามารถมีทั้งแม็กโทมิเนและอูกาเต้ด้วยกันได้เพียงแต่ว่าเมื่อคำนึงถึงระยะยาวในแง่ความกดดันจากการทำรายได้ในส่วนการขายอันมีกฎเกณฑ์ข้อบังคับที่บีบรัดพวกเขาในเงื่อนไขเวลาเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่พวกเขาจะต้องพร้อมอยู่ในสถานะที่ไม่ละเมิดกฎในตอนนั้นพวกเขาจึงเล็งเห็นกันว่าควรตัดสินใจทำให้ทุกอย่างมันไม่รัดตัวจนเกินไปซะตั้งแต่ตอนนี้เลยอีกทั้งถ้าจะไปขายสกอตแม็กโทมิเนในตลาดรอบปี สองพันยี่สิบห้า ที่หมายถึงกรอบสัญญาของนักเตะสั้นลงมันก็จะหมายถึงอำนาจการเจรจาที่ลดลงของปีศาจแดงไปด้วยข้อมูลจากบทความของมาร์ค คิชชี่และลอรี่วิทเวลยืนยันครับว่าเอริกเทนฮากไม่ได้อยากขายสกอตแม็กโทมิเนขณะที่หลายภาคส่วนก็มองว่าแม็กโทมิเนถือเป็นขุมกำลังทดแทนที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะสามารถลงมาสร้างความแตกต่างในเกมได้สามารถยืนตัวจริงในบางวาระจำเป็นก็ได้แต่หลักๆแล้วตัวสัญญาที่เหลือถึงแค่ปี สองพันยี่สิบห้า มันกลายเป็นความจำเป็นที่สุดทำให้ยูไนเต็ดต้องคิดอ่านให้รอบคอบขณะที่ตัวแม็กโทมิเนเองก็วางกรอบมาตรฐานไว้ชัดเจนว่าถ้าต้องออกจากสโมสรที่เขาอยู่มาตั้งแต่อายุเลขหน่วยก็ต้องเป็นการไปสู่สโมสรที่เหมาะสมก่อนนี้กาลาตาสลายเคยเสนอเงินจำนวนที่ถูกเรียกว่าสูงจนน่าตกใจแต่มิดฟิลด์รายนี้ก็ปฏิเสธไปไปจนถึงเฟเนบาเช่ภายใต้การโค้ชของโชเซ่มูรินโญ่กุนซือที่ทำคลอดแม็กโทมิเนขึ้นสู่วงจรเกมระดับสูงครั้งแรกฟูแล่มเองก็ให้ความสนใจแต่ก็ถูกปฏิเสธข้อเสนอทั้งหมดที่ยื่นมาสามครั้งเพราะค่าตัวไม่สอดคล้องกับที่ยูไนเต็ดต้องการนอกจากนี้ก็จะมีเบรนท์ฟอร์ดและเอเวอร์ตันที่สนใจแต่เคสเอเวอร์ตันนั้นการเงินไม่อำนวยแต่ก็มีทางเลือกเช่นพร้อมสลับขั้วกับโดมินิกคาเวอร์เลวินกองหน้าที่แมนยูไนเต็ดเองวางเป็นชื่อ standby ลำดับที่สามหลังเซ็นดีลโจโฉเซิร์กเซ่เอาไว้ซึ่งเคสนี้ก็สามารถทำได้เพราะเอเวอร์ตันอยู่ท่ามกลางความกดดันที่ต้องปล่อยนักเตะที่สัญญาเข้าปีสุดท้ายตามรายงานชี้ว่าเอเวอร์ตันพร้อมให้ค่าเหนื่อยแม็กโทมิเน่สูงกว่าที่รับกับปีศาจแดงแต่เป็นตัวของแม็กโทมิเน่ที่ไม่ต้องการย้ายไปเอเวอร์ตันเนื่องจากเขามองหามาตรฐานการย้ายไปสู่ทีมที่อยู่ในส่วนหัวของตารางลีกซึ่งก็เลยทำให้ยูไนเต็ดไม่ได้เปิดใช้ทางเลือกพิจารณาคาเวอร์เลวินอย่างจริงจังกระทั่งนาโปลีเข้ามาและมีการพูดคุยกับตัวนักเตะในช่วงกลางสิงหาคมโดยผู้อำนวยการกีฬาของอาซูล่าเดินทางมาเองจนจบเรื่องกันได้ที่ตัวเลข สามสิบ ล้านยูโรนี่คือตลาดนักเตะที่ปีศาจแดงสามารถทำเงินจากการขายนักเตะออกไปได้มากที่สุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ปี สองพันเก้า ที่จำหน่ายคริสเตียโนโรนัลโดไปยังเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว แปดสิบ ล้านปอนด์ซึ่งมันสะท้อนชัดเจนว่านี่คือการยกระดับดีขึ้นเนื่องจากที่ผ่านมาประวัติการขายผู้เล่นออกของสโมสรแห่งนี้ย่ำแย่มากๆทีนี้เมื่อฝ่ายบริหารใหม่เข้ามาและเห็นว่าปัญหาตรงนี้ต้องได้รับการแก้ไขได้แล้วจึงนำไปสู่ความจริงจังในการวางแผนงานอีกทั้งการเข้ามามีบทบาทของกฎที่ชื่อ พี เอส อาร์ ซึ่งได้ลงโทษได้เห็นกันมาแล้วเมื่อฤดูกาลก่อนในเคสของเอเวอร์ตันและนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ถูกตัดคะแนนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยอดเยี่ยมของ อีนอต กรุ๊ป ที่เข้ามาจัดการเรื่องพวกนี้ให้เหมาะสมได้ ข้อมูลที่น่าสนใจอื่นๆก็จะมีกระบวนการสรรหาผู้เล่นใหม่ของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ในมือและอำนาจของคนหยิบมือเดียวอีกแล้วหากแต่อยู่ในขอบข่ายการทำงานร่วมกันของแดนแอชเวิร์ธและเอริกเทนฮากที่ถูกระบุว่ามีอิทธิพลมากที่สุดขณะที่การประชุมประจำวันมักจะมีเซอร์เดฟเบลฟอร์ดโอมาเบลาดาเจสันวิลค็อกคริสโตเฟอร์วิเวลแมตต์ฮาร์กรีฟสตีฟบราวน์และแอนดี้โอบรอยเข้ามาร่วมเสมอส่วนเอเย่นของนักเตะก็สามารถจะติดต่อกับทีมงานเหล่านี้ได้ในระดับที่แตกต่างกันไปแม้บางฝ่ายจะมองว่ามาคนก็คือมากขั้นตอนทว่าในมุมของยูไนเต็ดพวกเขามองว่ามันสะท้อนไอเดียในหัวของพวกเขาได้ชัดเจนมากที่สุดนอกจากนี้ Ineos Group ยังได้นำเอาขั้นตอนการอนุมัติการเจรจาเข้ามาอีกหลักๆคือเมื่อฝ่ายสรรหาแนะนำเป้าหมายและเตรียมการรายงานก็จะนำไปสู่การรับรู้ของผู้ที่มีตำแหน่งในระดับสูงอย่างเช่นเซอร์จิมแรดคลิฟหนึ่งในเจ้าของสโมสรว่าจะให้การพิจารณาก่อนที่จะได้รับอนุญาตหรือไม่ให้เริ่มการเจรจามีการยกตัวอย่างกระบวนการนี้ในเคสโจชัวเซิร์กเซ่ที่มาจากรายงานของแมวมองนำไปสู่การเห็นด้วยของเอริกเทนฮากและเดินหน้าต่อในขั้นตอนต่อๆไปหรือเลนี่โยโรที่มาจากการทำงานร่วมมือกันของทุกฝ่ายภายในทีมสรรหามีการผลักดันให้หนักแน่นขึ้นเมื่อโอมาเบลาดาเข้ามาดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการจริงๆชื่อของเลนี่โยโรถูกหยิบจากฝ่ายแมวมองมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะครับกระทั่งในหน้าร้อนนี้ที่เมื่อฝ่ายหัวของด้านบริหารเข้ามาเต็มรูปแบบทุกอย่างจึงเริ่มต้นจริงจังขึ้นซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเบลาดาและวิลค็อกก็มีฐานข้อมูลที่ติดตามพัฒนาการของเลนี่โยโรมาก่อนแล้วตั้งแต่อยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ในเบื้องต้นก็มีปัญหาตรงที่ตัวนักเตะสนใจอยากไปเรอัลมาดริดมากกว่าอันเป็นจุดที่ฝ่ายบริหารของปีศาจแดงทราบดีกระทั่งพอตัวนักเตะเริ่มโน้มเอียงความคิดมาทางปีศาจแดงมากขึ้นนำไปสู่การเดินหน้าเต็มกำลังของทีมงานที่เปลี่ยนมาเป็นกลุ่มซึ่งมีความชัดเจนเด็ดขาดมากกว่าในอดีตพวกเขาจึงเริ่มจากการถอนตัวจากดิวจลาดเบนเวทที่ฝ่ายเอเวอร์ตันเรียกค่าตัวสูงเกินไปพร้อมเบนเป้าหมายไปหาเดลิกพลางเวลาเดียวกันก็เดินดิวคู่ขนานในส่วนเลนี่โยโรไปด้วยซึ่งที่สุดแล้วดิวโยโรถูกนิยามว่าเป็นดิวเพื่ออนาคตและเป็นดิวที่ฝ่ายบริหารใหม่ต้องการให้ใจเอริกเทนฮากเพราะนี่คือดิวที่เอริกเทนฮากเองก็เห็นชอบขณะที่เดลิกที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นดิวที่เข้าข่ายอยากซื้อใจเอริกเทนฮากเนื่องจากตัวนักเตะเคยมีสัมพันธ์กับผู้จัดการทีมมาก่อนปรากฏว่าในข้อมูลที่เดลิติกทำไว้ชี้ว่านี่ไม่ใช่ดิวที่ทำเพื่อเอาใจเอริกเทนฮากแต่เป็นเพราะการตัดสินใจร่วมกันทุกฝ่ายร่วมกับทั้งฐานข้อมูลที่ทีมงานมีเป็นพื้นฐานมาก่อนเช่นกันก็จะมาตกผลึกว่าเหมาะสมในทุกมิติและจึงนำมาซึ่งดิวที่เกิดขึ้นจะเห็นนะครับว่าประสิทธิภาพการทำงานของทีมงานหลังบ้านปีศาจแดงภายใต้การบริหารจัดการในนามของ Ineos Group ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นชัดเจนมากๆทั้งในแง่ความรู้สึกและผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจากการดำเนินงานที่มีความชัดเจนไม่เป็นไม้หลักปักขี้เลนที่โอนเอ็นไปตามกระแสอย่างที่เคยเป็นมาในอดีตสุดท้ายจึงกลายมาเป็นตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ทุกฝ่ายตัดเกรดกันออกมาแล้วว่าผลงานของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครั้งนี้สอบผ่านฉลุยและเอาชนะการเดินงานในตลาดเมื่อครั้งเก่าก่อนหลายปีได้แบบทิ้งไม่เห็นฝุ่นแต่ก็ต้องย้ำว่านี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้นเหมือนเช่นที่ราล์ฟ รังนิกเคยทิ้งวลีเด็ดเอาไว้ว่าปัญหาของทีมอย่างปีศาจแดงนั้นแก้ไขไม่ได้หมดจบครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตลาดรอบเดียวแน่นอนแต่ต่ำๆต้องมีสัก สี่ถึงห้า ตลาดเพราะปัญหามันฝังรากลงไปลึกเกินที่จะจัดการให้ลงตัวได้ในตลาดรอบเดียวแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าการเดินงานในตลาดหน้าร้อนปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องอาจช่วยลดระยะเวลาที่ว่าให้สั้นลงได้บ้างไม่มากก็น้อยล่ะครับ